สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอล ยังคงตามล่านะครับนักเตะที่เข้ามาแบ่งเบาภาระของบุกโยซาก้านะครับในตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งขวานะครับโดยล่าสุดมีรายงานข่าวนะครับว่านักเตะอย่างนิโกวิลเลียมนะครับกำลังเป็นเป้าหมายนะครับในการดึงตัวของมิเกลเตต้า โดยนักเตะนะครับวัย 21 ปีทีมชาติสเปนของสโมสรแอตเลติกบิลเบานะครับกำลังอยู่ในการเชื่อมโยงกับสโมสรอาร์เซนอลนะครับและสโมสรลิเวอร์พูล ในการเข้ามานะครับเสริมความแข็งแกร่งในช่วงตลาดซื้อขายรอบ 2 เดือนมกราคมนี้ โดยนักเตะนะครับอย่างนิโกวิลเลียมนะครับถือว่าเป็นนักเตะตัวรุกอนาคตไกลนะครับของทีมชาติสเปนณเวลานี้นะครับและมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายสโมสรนะครับอาทิเช่นบาร์เซโลนา เรอัลมาดริดนะครับหรือแม้กระทั่งสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างสโมสรลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและก็สเปอร์นะครับ โดยทางสโมสรของแอตเลติกบิลเบานะครับอย่างจอห์นอูริอันเต้นะครับได้ออกมายืนยันนะครับถึงแม้ว่านักเตะอย่างนิโกวิลเลียมนะครับจะมีสัญญากับทางต้นสังกัดจนสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับแต่ก็มั่นใจว่านักเตะจะยังคงอยู่ค้าแข้งกับสโมสรแอตเลติกบิลเบาในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน โดยนิโกวิลเลียมนะครับถือว่าเป็นนักเตะเยาวชนของแอตเลติกบิลเบานะครับตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับและเขาก็มีความผูกพันกับสโมสรแห่งนี้นะครับและครอบครัวของเขาก็ยังสนับสนุน แอตเลติกบิลเบาด้วยนะครับนี่คือความมั่นใจของประธานสโมสรแอตเลติกบิลเบานะครับอย่างจอห์นอูริเอนเต้นะครับที่มีความมั่นใจว่านักเตะจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับแอตเลติกบิลเบาโดยมีการคาดการณ์นะครับว่าสัญญาฉบับใหม่ของนิโควิลเลียมนะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะตกลงค่าตัวกันได้นะครับทาง สโมสรอย่างแอตเลติกบิลเบาน่าจะพิจารณาในการปล่อยตัวนักเตะรายนี้ในช่วงตลาดซื้อขายรอบ 2 เดือนมกราคมนี้ก็เป็นไปได้นะครับโดยค่าตัวที่มีการคาดการณ์น่าจะอยู่ประมาณ30 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับเพราะนักเตะเหลือสัญญากับต้นสังกัดเพียงแค่8 เดือนแต่ถ้าเกิดว่าทั้งสองฝ่ายนะครับสามารถที่จะพิจารณาในการต่อสัญญาฉบับใหม่กันได้นะครับค่าตัวของนิโก้วิลเลียมนะครับอาจจะทะลุไปถึงระดับ 45-50 ล้านปอนด์ก็ถือว่ายังคงมีความเป็นไปได้นะครับที่ทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับถ้าเกิดว่าสนใจในการดึงตัวนิโควิลเลียมนะครับเข้ามาเสริมแกร่งในตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งขวานะครับกับบูคโยซาก้า ค่าตัวประมาณ30 ล้านปอนด์ก็น่าจะเพียงพอนะครับที่จะทำให้แอตเลติกบิลเบานะครับพิจารณาในการปล่อยตัวนักเตะดาวรุ่งพรสวรรค์รายนี้เข้ามาร่วมทัพในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ เราก็ต้องมาติดตามมาดูต่อไปนะครับว่าส่วนสุดท้ายแล้วนะครับนักเตะอย่างนิโก้นะครับวิลเลียมจะสามารถนะครับประสบความสำเร็จในการย้ายเข้ามาอยู่ในสโมสรอาร์เซนอลได้หรือเปล่านะครับในช่วงตลาดซื้อขาย มกราคมนี้นะครับผมก็จบลงแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ